หนูว่ามันก็เหมือนกับเวลาฟังหลวงตาแล้วอย่างเห็นคนเขาใช้ปัญญาพิจารณา ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะเหมือนกับว่า เพราะเขามีปัญญามากเรามีปัญญาน้อยคือปิดกั้นตัวเองทันทีเลย มันก็เลยฟังไม่ได้ รับฟังธรรมไม่ได้เต็มที่แต่พอเราฟังแล้วพิจารณา ในเมื่อปัญญาธรรมชาติเนี่ย มันมีพร้อมกันทุกคนมีเหมือนกันหมดสมบูรณ์บริบูรณ์เหมือนกันหมด แต่ไอ้ตัวที่เป็นอัตตาตัวตน ที่เราไปปิดกั้นตรงนั้นต่างหากที่มันเป็นตัวบังมันไม่ใช่ว่าไม่เขาปัญญามากปัญญาน้อย เราไม่มีปัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเอาอัตตาตัวตนมากั้นก็เป็นของ ก็ต้องกลับมามองที่ตัวเองแหละว่า ทุกคนอย่างหลวงตาก็ทุ่มให้เต็มที่ ทุกคนที่พยายามสอนก็ให้เต็มที่แต่เรายอมรับหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ที่พูดเนี่ยคือประเด็นสำคัญ เพราะ ส่วนใหญ่เอาอัตตาตัวตนเข้าไปฟัง ก็เลยปิดกั้นไม่เปิดใจ 100% เลยไม่ได้รู้ธรรมเห็นธรรม ความจริงอะธรรมที่พูดมันไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อเขาคนเดียว กับคนที่ถามนั้น แต่ทุกคนที่มาถามหลวงตาตอบเนี่ยมันเป็นธรรมที่เป็นสาธารณะ เป็นธรรมสำหรับโดยจิตวิญญาณทุกดวง แต่ผู้ฟังกลับเอาอัตตาตัวตนไปฟัง คนนู้นเขา รู้จริงหรือเปล่า รู้มากกว่าเราหรือเปล่าเขารู้มากกว่าเราเราไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่ของเราอันนั้นเป็นของเขา เดี๋ยวเราฟังแล้วเราจะหลง แต่ที่เราอย่างนั้นเราอย่างนี้มันคือเราอยู่แล้วมีอัตตาตัวตนแล้วเราจะไม่รู้ตัว มันเลยเอาอัตตาตัวตนของเราเข้าไปใส่ แต่จริงทำทุกฝ่าย ทุกฝ่ายเสียงนั้นนะไม่ว่าจะโพสต์ข้อธรรมอะไรกัน มันเป็นธรรมสาธารณะประโยชน์ เป็นประโยชน์แก่ทุกดวงจิตวิญญาณ แต่เรากลับเอาส่วนใหญ่นะเอาอัตตาตัวตนเข้าไปฟัง เข้าไปอ่าน นี่ไม่ใช่ของเรานี่เป็นของเขา เราไปอ่านมากฟังมากเดี๋ยวเราจะหลงแต่ความจริงเราหลงอยู่แล้วล่ะ มันก็เลยไม่รู้ธรรมไม่เห็นธรรมไม่เข้าใจธรรมเพราะเราปิดกั้นตัวเอง เราแบ่งตัวเราตัวเขา เราเก่งกว่าเขา เขาต่ำกว่าเรา นี่คนนี้เสมอกันความรู้พอกัน อันนี้เราสูงกว่าเขาเขาต่ำกว่าเรา อันนี้เราต่ำกว่าเขาเขาสูงกว่าเรามันมีเรามีเขามีเขามีเรา เปรียบเทียบอันนี้เขาสูงกว่าเราเดี๋ยวเริ่มต้นที่เราเดี๋ยวก็เริ่มต้นที่เขาอันนี้เขาสูงกว่าเรา อันนี้เขาต่ำกว่าเราอันนี้เขาเสมอเราเดี๋ยวก็มาเริ่มที่ตัวเราอีก อันนี้เราสูงกว่าเขา เราเสมอเขาเราต่ำกว่าเขา มันก็ฟังไปฟังมาเอาแต่เรากับเขาไปเปรียบเทียบกันตลอดเวลาอันนี้มันเป็นทิฏฐิมานะ ก็ไม่รู้ตัวมันเป็นสังโยชน์อยู่ตลอดเวลาที่ฟังกิเลสไปเกิดอยู่ในขณะนั้นเรากลับไม่เห็นกิเลส แล้วเราก็เอาอัตตาตัวตนเราไปขวางมันเอากิเลสไปขวางธรรมมันเราเลยไม่เห็นธรรมไม่รู้ธรรมไม่เป็นธรรม
แม้แต่ไอ้ตัวที่เรารู้เราเข้าใจด้วยหลวงตาเวลาฟังพอมันเกิดปัญญามันเข้าใจตามเขามันจะมีตัวนี้ขึ้นมา มันก็ต้องรู้ทันมันด้วยว่ามันก็เป็นสังขารเหมือนกัน เรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วเรา เข้าใจสิ่งที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีแต่มันมีของมันโดยปกติสังขารเวลามันกระทบ มันก็มาปรุงของมันปกติอะค่ะ คือบางทีพอไปถึงจุดเนี้ยเมื่อก่อนก็จะแบบรู้แล้วเอาหยุด แค่นี้แหละไม่พิจารณาต่อเงี้ยทั้งมันเลยไม่ปัญญามันก็เลยหยุดอยู่แค่ตรงนั้นไม่ต่อได้ว่าไอ้ตัวที่รู้เนี่ยก็คือตัวหนึ่งที่มันต้องตายเหมือนกันเงี้ยค่ะ
คือสังขารนะ บังหมด เพราะธรรมชาติ มันมีความมีกับความไม่มี ความมีเนี่ยมันก็เกิดดับอยู่ในความไม่มี และในความมีทุกอย่างอะไรที่เป็นความมีจากไม่มีแล้วมีขึ้นมา เรียกว่าสังขารหมด จากไม่มีแล้วมีขึ้นมาเนี่ยแม้แต่ความคิดความรู้สึกเป็นตัวเรา สามีของเราลูกของเรา ภรรยาของเรา ไอ้นู่นไอ้นี่ของเรา ลูกหลานเรา ของเรา จากไม่มีแล้วมันก็ปรุงแต่งขึ้นมาให้มีขึ้นมา มันก็มีขึ้นมาความมีมันก็ไม่เที่ยง ความมี ในขณะที่มันมีความมีมันก็มีความไม่มีอยู่ด้วย เพราะ ในธรรมชาติของความมีทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ในความไม่มี แต่ถ้าเราไม่พิจารณาดูดีๆที่เรามาพูดกันที่มาฟังกันที่พยายามทำเนี่ยมันเอามีความมีไปทำความมี มันเอาความมีไปจัดการความมีเอามีความมีไปหลงความมี เอาความมีไปกระทำเพื่อ ให้เกิดผลแก่ความมีคือมีตัวตนมีตัวเรา สุดท้ายมันเล่นที่ความมีหมดเลย เอาความมีไปทำ เดี๋ยวอาจจะไปทำอย่างนี้เดี๋ยวกูจะไปทำอย่างนี้เดี๋ยวกูจะไปหาวิธีปฏิบัติอย่างนี้เดี๋ยวกูจะนี้แต่ปฏิบัติเพื่ออะไร ก็เพื่อ ตัวเรา จะได้จะถึงจะเป็นอะไรจะสำเร็จอะไร มันก็คือสุดท้ายอ่ะเอาตัวมีเนี่ย ไปทำให้แก่ตัวมี คือมีอัตตาตัวตน มันเข้าไม่ถึงความไม่มี คือความมีทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่บนความไม่มี ไอ้ความไม่มีเนี่ยมันเป็นพื้น เหมือนกับเป็นอวกาศอะ ของความว่างเปล่าของธรรมชาติจักรวาลนี้ ความมีทั้งหมดในจักรวาลเนี้ยมันมีอยู่ในความไม่มี ใจหรือจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์เนี่ย มันเป็นเหมือนจักรวาลเหมือนความว่างเปล่าของจักรวาลนี่แหละ เพราะฉะนั้นความมีอยู่เนี่ยไม่ว่าจะมีอารมณ์มีความเกลียดโกรธรักชังอิจฉาริษยาพอใจไม่พอใจ มันมีอยู่บนความไม่มี แต่เรามัววุ่นวายเล่นอยู่กับเอาความมีไปเล่นอยู่กับความมี มันก็เลยเข้าไม่ถึงความไม่มี เพราะความมีทั้งหมดเนี่ยมันก็ปรุงแต่งเสร็จแล้วก็กลับไปคืนไปสู่ความไม่มีเหมือนกัน เพราะว่ามันเกิดดับอยู่ในความไม่มี จากไม่มีเสร็จแล้วก็มีขึ้นมามีแล้วก็กลับคืนสู่ความไม่มีแต่ความไม่มีมันเป็นพื้นเพราะมันเป็นอมตะ ก็จึงเรียกว่าอมตะธาตุอมตะธรรมมันเป็นธรรมที่เป็นอมตะมันไม่เกิดไม่ดับไม่แตกไม่ทำลายตลอดต่อให้มันมีความมีมาขวางไว้มาเกิดขึ้นหลงไปกับความมีเอาความมีหลงไปกับความมี ความไม่มีมันก็ยังเป็นพื้นอยู่เพราะมันเป็นอมตะ ไม่ใช่ว่าพอหลงไปกับความมีความปรุงแต่งความยึดถือแล้วความไม่มีมันจะหายไปถ้ามันหายไปได้เกิดดับได้มีอะไรมาทำลายมันได้เอาอัตตามาทำลายมันได้มันจะไม่มีทางเป็นอมตะธาตุอมตะธรรม มันเป็นอมตะธาตุอมตะธรรมเพราะว่าต่อให้มีอัตตาตัวตนมีอวิชชาความโง่ความหลงยึดมั่นถือมั่นอยู่ ความไม่มีก็ยังเป็นความไม่มีอยู่นั่นแหละ ความมีเนี่ยเข้าไม่ถึงมันหรอก เพราะในความไม่มีไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีความปรุงแต่งใดๆเลย มันเป็นอมตะ นั้นความมีความปรุงแต่งอัตตาตัวตนอวิชชาไปทำลายมันไม่ได้หรอกไม่ใช่ว่ามีพอไปมีแล้วอวิชชามีความเป็นตัวตนแล้วความไม่มีมันจะหายไป มันเป็นพื้น มันเป็นพื้นของใจ มันเป็นพื้นของธรรมชาติความไม่มีเนี่ยไม่หายไปหรอกไม่หายไปไหน แต่ความคิดความรู้สึกเป็นตัวเราอะแล้วไปยึดของของเราเนี่ยมันเป็นความมีเอาความมีมายึดความมีความไม่มียึดไม่ได้ และแต่แม้แต่จะเอาความมีเนี่ยไปยึดความไม่มีมันก็ยึดไม่ได้ เพราะมันไม่มีอะไรยึดไงมันเลยชื่อว่าไม่มี เพราะฉะนั้น ที่เราหลงกันทุกวันเนี่ยมันหลงเอาความมีไปปรุงแต่งยึดถือความมีเอาความมีไปเล่นความมี แล้วก็มีอัตตาตัวตนขึ้นสร้างอัตตาตัวตนขึ้นมาแล้วก็เอาความมีไปปรุงแต่งให้อัตตาตัวตนได้เสพสม แม้แต่จะเอาความมีเอาอัตตาตัวตนไปยึดความไม่มีมันก็ยึดไม่ได้หรอกเพราะมันไม่มีอะไรยึดมันชื่อบอกแล้วไม่มี ไอ้ความไม่มีเนี่ยมันมีอยู่จริง แต่ไอ้ความมีอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีอยู่ที่เป็นตัวตนแก่นสารสาระที่เป็นอยู่จริง เพราะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมด แต่เราเนี่ย มัน พูดยังไงมันก็วนไปพูดไปพูดมาก็วนอยู่ในแค่สังขารปรุงแต่งวนอยู่ในเอาความมีไปเล่นความมีจะพยายามไปทำอะไรก็ มันก็เอาตัวความมีไปทำ แล้วก็ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเราตัวกูที่จะไปได้รับผลประโยชน์มันก็เพื่อตัวแห่งความมีมันเลยเข้าไม่ถึงความไม่มีที่มันมีอยู่แล้วเป็นพื้น เราเลยพวกท่านช่วยกันพูดมั่ง เราพูดคนเดียวมันอาจจะพูดแล้วทำให้คนบางหลายไม่เข้าใจ ภาษาเรามันอาจจะซ้ำๆกินน้ำพริกถ้วยเก่า มันไม่รสชาติไม่รู้สึกว่า มันอร่อย ก็ คนไหนพัฒนาก้าวหน้าไปได้ก็ อนุโมทนาด้วยเพราะว่า แต่คนไหนยังไม่พัฒนาไปก้าวหน้าก็ต้องแก้ไข กับกายตัวเองอย่าเอาทิฏฐิมานะ มาใส่ ก็ต้องแก้ไข ทำมันเป็นของสาธารณะไปเหมือนกับสาธารณประโยชน์ไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งละอย่าไปเลือกว่าอันนี้เป็นของเขาของเราอันนี้ไม่ เราไปฟังเขาเดี๋ยวเราจะหลง เขาเก่งกว่าเราเขาต่ำกว่าเราเราสูงกว่าเขาเรารู้มากกว่าเขาอะไรนี่มันเป็นทิฏฐิมานะเป็นอวิชชา มันเป็นสังโยชน์ ธรรมมันเป็นประโยชน์ทางนั้นแน่แต่เราตั้งใจฟัง เป็นประโยชน์หมดแหละ ให้เคารพธรรม เราเคารพตัวเองแต่ไม่เคารพธรรม <laughs> ไม่เคารพธรรม ฟังธรรมไม่เคารพธรรม คิดเอาความคิดเห็นตัวเองเป็นใหญ่ เนี่ย แล้วก็ ตั้งใจฟังตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนมันก็ ใจมันก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าพอใจเป็นสุญญตาแล้วมันก็สงบ ความไม่สงบมันเป็นความมีความปรุงแต่ง มันก็จะสงบละเอียดลึกเข้าไปลึกเข้าไปแม้แต่ความสงบนี่มันก็ยังไม่เที่ยงเลย มันก็ยังสงบละเอียดลึกเข้าไปละเอียดไปสุดท้ายความสงบตัวเองก็ยึดไม่ได้ แต่มันใจมันก็สงบละเอียดลึกเข้าไป จนกระทั่ง กลายเป็นความว่างเปล่าความไม่มีอะไร แต่สุดท้ายความไม่มีอะไรมันก็ยึดไม่ได้ไม่ใช่ว่ายึดความไม่มีอะไร มีแต่ความว่างเปล่าที่ ไม่มีผู้ยึด ความไม่มีอะไรที่ไม่มีผู้ยึด คือมันไม่มีอะไรยึด แล้วตัวตนของผู้ยึดมันก็กลายเป็นความไม่มีซะ มันก็เลยไม่มีตัวมายึด เลยกลายเป็นความ ไม่มีที่ไม่มีตัวตนไปยึด นั่นแหละคือนิพพาน ธรรมก็มาลงรวมกันหมดพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตครูบาอาจารย์ใหญ่ว่า ให้ปริศนาธรรมไว้ว่า อะไรเอ่ยมีไม่มี ไม่มี มี ตอนเราไปเรียนศึกษากับหลวงปู่สมัยที่กยุโกเนี่ยท่านก็เอาปริศนาธรรมเนี่ยมาถามเรา อะไรเอ่ยมีไม่มี ไม่มีมี เนี่ย ถ้าใครค้นพบจบประสงค์เนี่ย มีไม่มี ไม่มีมี แค่สอง วลีเนี่ย สิ่งใดที่มีเนี่ย มันไม่ได้มีอยู่จริง เพราะมันตกอยู่ใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตาซะหมดสิ้น เมื่อสิ้นยึดถือความมี มันก็จะเป็นความไม่มี เข้าถึงความไม่มีที่ไม่มีตัวตนของผู้ไปยึด นั่นแหละ คือธรรมเอกวิเวกจริง คือไม่ความมีไม่มีก็หมายถึงว่าความมีทั้งหมดเนี่ยไม่มีสิ่งใดที่ยึดมั่นถือมั่นได้เพราะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมด ประโยคที่สองครับวลีที่สองก็คือ ไม่มีมีหมายถึงความไม่มีนั่นแหละ มันเป็นของที่ มีธรรมที่มั่นคง ไม่มีนั่นแหละเป็นธรรมที่มั่นคงและมีธรรมที่มั่นคงนั่นแหละคือองค์ธรรมเอกวิเวกจริง มันต้องเป็นความไม่มีที่ไม่มีแม้แต่ผู้มายึดความไม่มีนั้น เพราะไอ้ความเป็นตัวตนอัตตาตัวตนมันเป็นความไม่มีอยู่จริง มันจึงไม่มีตัวตนอยู่จริงที่มายึดความไม่มี ไม่ใช่ว่าจะพยายามเอาตัวเราไปถึงความไม่มี มันไม่มีตัวตนของผู้มายึดถือความไม่มี เพราะความมีตัวตนเนี่ยมันตกอยู่ใต้ ความมีคืออนิจจังทุกขังอนัตตา มันจึงไม่มีตัวตนอยู่จริง มันเลยถึงใจ ซึ่งเป็นความไม่มี ความไม่มีนั่นแหละมันจึงสงบเงียบสงัดเป็นสันติ เพราะความมีมันมีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความทุกข์ ความไม่มีนั่นแหละมันจึงสงบเย็น แต่ก็ไม่ใช่ว่า ไปยึดความไม่มีไปยึดความสงบเย็นได้ ความสงบเย็นที่ไม่มีผู้ยึดนั่นแหละมันจึงสงบเย็นจริงๆ ถ้าเป็นความสงบเย็นแล้วมีผู้ยึดมันจะสงบเย็นได้ยังไงมันก็เร่าร้อนอีก มันสงบเย็นโดยไม่มีผู้ยึดมันจึงสงบเย็น เราอยากจะเป็นอย่างนี้อยากให้เป็นอย่างนั้น ไม่อยากให้เป็นงี้ แต่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นมีแต่ความอยาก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 ตลอดเวลาปฏิบัติ อยู่บ้านก็อยาก ออกนอกบ้านมาอยู่วัดก็อยาก ความอยากติดอยู่ในใจ ไม่ใช่ความอยากอยู่ที่บ้าน ไม่ใช่ความอยากอยู่ที่วัด แต่ความอยาก มันอยู่ในใจ อยู่บ้าน อยู่ที่ไหน อยู่วัด ถ้ามีความอยากอยู่ในใจ มันก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละ อยู่ที่ไหนถ้ามีความอยากมันก็ทุกข์ มันทุกข์ที่ใจไม่ใช่ทุกข์ที่สถานที่ มันทุกข์ที่ใจอยาก เขาเป็นอย่างนี้เราอยากให้เขาเป็นอย่างนั้น เขาเป็นอย่างนั้นเราอยากให้เขาเป็นอย่างนี้ มันก็เลยทุกข์มากอยู่บ้าน เพราะว่ามันมีความอยาก ครั้นเราหนีออกจากบ้านมาอยู่วัด เราก็ไม่พ้นความอยากอีก พออยู่บ้าน หนีออกจากบ้านมาอยู่วัด เราก็อยากอีก อยากพ้นทุกข์ อยากนิพพาน อยากรู้แจ้ง ก็ไม่พ้นความอยากอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย ความอยากอะกับความทุกข์มันอยู่ที่ใจ เมื่อใจมันสิ้นความอยากมันก็สิ้นความทุกข์ นั่นแหละก็จึงเรียกว่าใจนิพพาน มันไม่ไต่ตองให้รอบคอบว่า ในใจมันมีแต่กิเลสตัณหามีแต่ความอยาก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  อยากเพื่อผู้อื่นและอยากเพื่อตนเองมันเป็นกิเลสตัณหาหมด อยากที่บ้านก็ไม่วางความอยากมาอยู่วัดก็ใส่ความอยากเพิ่มเข้าไป อยากสุขสบายอยากสงบอยากว่าง อยากให้ใจสงบนิ่งว่างเฉยอยากให้ใจเงียบสงัด อยากให้ใจสิ้นความปรุงแต่งอยากนิพพาน ตอนนี้มันก็แถสาหัสแล้วตอนนี้ ทุกความอยากที่บ้านก็ไม่ทิ้ง มาอยู่วัดก็เพิ่มความอยากเข้าไปอีก มันเลยเพิ่มดีกรีความอยากมีเลยทุกข์มากเลย ผู้ปฏิบัติธรรมเลยทุกข์กว่าชาวโลก เราเห็นผู้ปฏิบัติธรรมน่าสงสารมากเลยเป็นผู้ที่น่าสงสารจริงๆเพราะอะไร ชาวโลกเขาก็ทุกข์อย่างชาวโลกชั้นเดียว แต่ผู้ปฏิบัติธรรมทุกข์กับโลกไม่วางเสร็จมาปฏิบัติธรรมเพิ่มความทุกข์อยากนิพพานเพิ่มกว่าไปอีก มันเลยกลายเป็นทุกข์สองชั้น นั้นน่าสงสารผู้ปฏิบัติธรรมมากเลย นี่เราหมายถึงผู้ปฏิบัติธรรมที่ไม่วาง ไม่ใช่ไปว่าผู้ปฏิบัติธรรมที่เขาวาง ผู้ปฏิบัติธรรมที่เขาเห็นโทษ เขาเห็นโทษของความยึดความอยากความอยากเลยยึด ยึดเลยอยาก เขาวางทั้งความยึดความอยากมันก็เลยพ้นทุกข์ อันนั้นก็ต้องอันนั้นเนี่ยเขาเป็นผู้ปฏิบัติจริงๆ ปฏิบัติพอสิ้นความอยากความยึดสิ้นความยึดความอยากไม่ยึดก็ไม่อยาก ไปยึดก็อยากเข้าไปอยากก็ยึด มันสิ้นทั้งยึดสิ้นทั้งอยาก ทั้งยึดทั้งอยากยอยักษ์นี่มันเป็นยักษ์เห็นไหมยักษ์ยักษ์มันเป็นยักษ์กินเราเรียบนี่เห็นไหมทั้งยึดทั้งอยากมันกินเราเรียบเลย ยอยักษ์ สิ้นยึดสิ้นอยากก็สิ้นยอยักษ์มันก็ไม่มีใครมากินเราไม่ต้องมากินอะไร ไม่ต้องเสวยอะไร ให้เป็นทุกข์อีก เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย สมุทัยที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์อ่ะ ก็เพราะยักษ์นี่แน่ มันกินเรียบ ทั้งยึดทั้งอยาก ทั้งอยากทั้งยึด มันก็เลยเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์สิ้นอยากสิ้นยึดมันก็เป็นเนี่ยเป็นนิโรธเป็นมรรค อริยสัจสี่พุทธเจ้าตรัสสอนอยู่เนี่ย 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย หัวใจคำสอนก็อยู่ที่เนี่ยนะ อริยสัจสี่เนี่ยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยเหตุให้เกิดทุกข์ก็ยึดพอยึดและอยากอยากก็ยึดเนี่ยยอยักษ์นี่แน่ มันเลยทำให้เป็นทุกข์มากเลย เนี่ย เป็นทุกข์แสนสาหัสเพราะยอยักษ์เนี่ย สิ้นยึดสิ้นอยาก สิ้นอยากสิ้นยึด มันก็เลย สิ้นสมุทัยที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ความทุกข์มันก็ดับไปเพราะว่าสมุทัยมันดับ นี่แน่อริยสัจสี่ มันก็อยู่ที่ใจความยึดความอยากมันอยู่ที่ไหนแล้วมันไม่ได้อยู่ที่อะไรหรอกว่าอยู่ที่ใจนี่แหละ ใครเราเป็นคนยึดอยากก็ใจมันยึดอยู่อยากอยู่ในใจเราเนี่ยแน่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9จึง ถามหลวงปู่ฟั่นอาจารย์โลแม่ครูบาอาจารย์เราว่า มีพระราชกรณียกิจมากไม่สามารถไปวัดได้ทำไง ไม่มีเวลาที่จะไปวัดเลยอยากไปวัด หลวงปู่ฟั่นว่าวัดอยู่ที่ใจนี่แหละ ให้วัดที่ใจวัดจิตวัดใจตัวเอง ขณะจิตใดมีความยึดความอยากมันก็ทุกข์ สิ้นความอยากสิ้นความยึดมันก็พ้นทุกข์ นั่นแหละคือวัด วัดไม่ใช่วัดที่มีอิฐหินปูนทรายวัดที่มีหลวงตาอยู่วัดที่มีพระอยู่วัดที่มีพระพุทธเจ้าไปประทานอยู่ไม่ใช่ วัดก็คือใจ พ้นทุกข์ก็พ้นที่ใจความทุกข์ก็อยู่ที่ใจกิเลสก็อยู่ที่ใจความพ้นทุกข์ก็พ้นทุกข์ที่ใจ สิ้นกิเลสก็สิ้นที่ใจ สิ้นยึดสิ้นอยากสิ้นอยากสิ้นยึด สิ้นยอยักษ์เนี่ย ยอยักษ์นี่แน่ ยักษ์ยักษ์ชื่อมันยักษ์ยอยักษ์ มันความจริงอะยอยักษ์เนี่ยมันมีคำอื่นมากกว่านี้แต่มันเป็นคำไม่สุภาพซะ เลยไม่ใช้ เพราะเหตุที่ยึดกระอยากเนี่ยมันเลยมียอยักษ์ตัวอื่นเพิ่มขึ้นแต่มันเป็นคำไม่สุภาพก็เลยไม่ใช้ ก็เพราะยอยักษ์นี่ตัวเดียว มันเลยเป็นทุกข์แสนสาหัสออกลูกออกหลานกันมากันเพราะยอยักษ์เนี่ย ถ้าไม่มียอยักษ์มันก็ไม่มีลูกไม่มีหลานออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองจะเป็นทุกข์ยึดกันจะเป็นทุกข์หรอกทุกข์กับลูกกับหลานกันเพราะยอยักษ์นี่เนี่ย พอยึดแล้วก็อยากมันก็เลยมียอยักษ์เพิ่มเข้ามาเลยมีลูกมีหลานเพิ่มเข้ามา ไม่ใช่ไปปฏิบัติอย่างอื่น ปฏิบัติธรรมที่ไม่เป็นธรรม ได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแต่แท้จริงไม่ได้ปฏิบัติธรรม ฟังธรรม แต่มีแต่ยอยักษ์ ทั้งยึดทั้งอยากทั้งยอยักษ์ แต่ก็ฟังธรรม แต่มันก็ไม่เป็นธรรม ปฏิบัติต้องถามใจตนเองว่าปฏิบัติทำอะไร ปฏิบัติอะไร มันจึงมีแต่ยอยักษ์ ปฏิบัติอะไร ทั้งยึดทั้งอยากทั้งอยากทั้งยึดมีแต่ยอยักษ์ยอยักษ์ให้เต็มไปหมดออกลูกออกหลานมาเต็มกับเพราะยอยักษ์เนี่ย ไม่มียอยักษ์จะออกลูกออกหลานไหมเป็นทุกข์ได้ไงอ่ะ มันจึงเห็นเนี่ยความยึดความอยากในใจตัวนี้เนี่ยจึงเพิ่ม ยอยักษ์และเพิ่มลูกพวกหลานมาเต็มบ้านเต็มเมืองให้เป็นทุกข์นี่เนี่ย พอยึดพออยากเนี่ยมันต้องเห็นความอยากในใจตน แล้วก็ดับความอยากในใจตนจะได้ อยู่บ้านก็มีแต่อยาก อยากให้เขาเป็นอย่างใจเราอยาก พอไม่ได้ใจอย่างอยากมันก็เลยทุกข์ หนีออกจากบ้านมาอยู่วัดมันก็อยากอีก อยากนิพพานอยากนิพพาน พอรู้เท่าทันความอยากในใจตนความอยากในใจตนก็พ้นทุกข์ไป เพราะว่า ใจมันสิ้นความอยากแค่นั้นแน่ มันก็เป็นใจที่พ้นทุกข์ เพราะความทุกข์มันก็มาจาก ความอยากนี่แน่ กิเลสตัณหาในใจตนนี่แน่ ต้องดูว่าอยากเพื่อเขาอยากเพื่อตัวเรา อยากเพื่อเขาก็เป็นทุกข์ เขาเป็นอย่างนี้อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนั้นอยากให้เขาเป็นอย่างนี้ เราว่าเราเกลียดเขาโกรธเขาไม่พอใจเขาแต่จริงๆอ่ะเรารักเขา แล้วเราก็อยากให้เขาเป็นอย่างนี้สุดท้ายเขาไม่เป็นอย่างที่เราอยาก เราก็เลยคับแค้นแล้วก็แค้นเคืองค้างคาผูกใจเจ็บเขา เพราะความอยากในใจเรานี่แน่ แล้วไม่ได้สมใจอยากแต่เขาก็ไปอย่างที่เขาอยาก แต่เราอะอยากให้เขาเป็นอย่างนี้ แต่เขาไม่เป็นอย่างที่เราอยากแต่เขาเป็นอย่างที่เขาอยากเราก็เลยแค้น คับแค้นเป็นทุกข์ อ่านใจตัวเองให้ขาด วันวันหนึ่งอะ เดี๋ยวจะไปทำอย่างนู้นเดี๋ยวจะไปทำนี้คิดเองเออเองเดี๋ยวจะไปหาทางวิธีทำแบบนู้นหาทางทำแบบนี้ แต่ไม่ได้ดับความอยากในใจตนนะ เดี๋ยวมันจะไปปฏิบัติผิด ไปคนละเรื่องละราวผิด ไปคนละอย่างไปทำอะไรไปตามดุยไปตามความคิดเห็นของตัวเอง มันต้องรู้ว่าปฏิบัติเพื่ออะไรประโยชน์อะไร มันต้องรู้ว่าปฏิบัติเพื่อสิ้นความอยากรู้เท่าทันความอยากในใจตน พอรู้เท่าทันไปแล้วความอยากในใจตนก็ดับไป ใจก็สงบร่มเย็น ความอยากในใจตนมีอยู่มันก็ทุกข์ตรงนั้นแหละดิ้นรนเล่าร้อนเป็นทุกข์ ความอยากในใจตนดับลงไปได้ใจก็สงบร่มเย็นมันสงบร่มเย็นเพราะความดิ้นรนทะยานอยากในใจตนมันดับลง อยากเพื่อเขาอยากเพื่อเราเป็นทุกข์ทั้งนั้น เป็นทุกข์ทั้งนั้น อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วหาเรื่อง แต่คนเรามันก็เป็นอย่างนี้อดไม่ได้ อยู่เฉยๆก็หาเรื่องอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากให้เขาเป็นอย่างนี้ แต่ท่านที่เขาก็อยากจะเป็นอย่างที่เขาอยากจะเป็น แต่เราเนี่ยอยากให้เขาเป็นอย่างที่เราอยาก เขาเลยไม่เป็นอย่างที่เราอยากเพราะเขาอยากที่จะเป็นอย่างที่เขาเป็นเราก็เลยทุกข์อยู่ทุกวันนี้ต้องหนีมาอยู่วัด พอหนีมาอยู่วัดเสร็จก็ไม่ทิ้งความอยาก กับเขาอีกแล้วมาเพิ่มความอยากอีก เราก็รู้เท่าทันตรงเนี้ย มันต่อไปอยู่ที่ไหนพอเราสิ้นอยากเสร็จแล้วอยู่ที่ไหนก็ใจมันก็สิ้นอยากมันก็พ้นทุกข์ได้ทั้งทุกที่ ก็ต้องลองดูอยู่บ้านไม่สิ้นความอยากก็มันอยู่วัดดู อยู่วัดมันสิ้นความอยากไหมถ้าอยู่ไหนมันสิ้นความอยากดีทั้งนั้นแหละ อยู่ในห้องน้ำห้องส้วม อยู่ที่ไหน ถ้ามันสิ้นความอยากได้รู้เท่าทันความอยากได้ความอยากมันดับไปดีทั้งนั้นแหละ สถานที่นั้นเป็นมงคลหมด ถ้ามันสามารถดับความอยากในใจตนได้ เพราะวัดมันอยู่ที่ใจ วัดมันอยู่ที่ใจ กิเลสก็เกิดที่ใจความทุกข์ก็เกิดที่ใจ สิ้นความอยากที่ใจก็พ้นทุกข์ เป็นใจที่พ้นทุกข์ ไม่ใช่ใจพ้นทุกข์คือว่างเปล่า ว่างเปล่าไปเป็นร่างทรงความว่างเปล่า ไอ้นั่นมัน มีแต่ความทุกข์ มันก็พูดได้ทุกวันเนี่ยไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดเอวังก็มีด้วยประการละชนี